อาเพชรพารวยสวัสดีครับผม สวัสดีพี่สู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทาง ลาวพัฒนาของ พ่อหวันกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายนสองห้าหกแปด เมื่อคืนนี้ก็ เลขก็ออกหนึ่งเจ็ด ล่าง ศูนย์เก้าบนบ่พี่น้อง เลขวิ่งพ่อหวัน เก้ากับศูนย์ มาน้ำกัน และจับคู่แล้วก็เข้าตัวเน้นพร้อมเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เห็นมาเนาะข้าหน่อยเบิ่งนี่ มันอยู่กลางเดินนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ อันที่เพิ่นเขียนมาอันที่เขียนเอาบ่ได้เอามานำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตอนนี้อยู่โรงพยาบาล พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่นี่ มันอยู่กลางเดือนเนาะเอาเข้าห่มไม้ว่าจังสิเห็น เดี๋ยวไปที่ว่า เลขออกแล้วมาเว้าเอาบ่แม่นเด้ ปะ นี่เอาเข้าห่มไม้นี่ นี่พี่น้องที่เพิ่นไม่ บ่เห็นนี่เห็น เออเห็นแล้วบาดเห็นแล้ว นี่แหละพี่น้องนี่ เนาะ เบิ่งบรรยากาศป่าหญ้าเขียวๆกันก่อน เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยใจเย็น ทางใดเนาะวันที่สิบสองนี่ วันที่สิบสอง มืดก็มืดช่วงที่บ่เห็น เอาพี่น้องเบิ่งนำกันเดี๋ยวเขียนแล้วเขียนให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันเขียนบ่ถนัดนี่สิมาเขียนจังได เขียนบ่ถนัดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเขียนแล้วเขียนให้เบิ่งดอก อืม คุกเข้าใส่คักปานนี้เบิ่งกันนะ เห็นบ่เนาะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ วัน วันศุกร์เนาะ สิบสอง คือมืดเถอะเนาะ ลาว พ่อหวัน อืม ได้วิ่งเลขวิ่งได้ตัวเก่าแล้วพี่น้องเด้อ เลขวิ่งได้ได้ตัวเก่า แง้มก็คิดว่าเห็น เลขวิ่งได้ตัวเก่าวิ่งบนล่าง เก้ากับศูนย์ตัวเก่า งวดวันหนึ่งก็เก้ากับศูนย์ โอ้ยขีดเส้นไว้ซื้อของน้อง เพื่อนเน้นที่เก้าแล้วพี่น้องเด้อ เพื่อนเน้นเก้า เก้าเจ็ด ตัวอย่างเนาะคือคือมืดเถอะเนาะ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าแปด สองแปด ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ส่วนเลขสามตัว ศูนย์ เก้าเจ็ด ศูนย์ เก้าเจ็ด อย่าง ศูนย์ โอ้ยคือมืดจ้ะเนาะ ศูนย์ เก้าแปด ศูนย์ เก้า แปดเนาะ ได้ซ้ำนี่ละพี่น้อง มันมืดโพด โทรศัพท์ก็เลย โอ้เร่งเสียงแสงสุดละ นี่พี่น้องเห็นบ่ มันมืด นี่ลาย ที่เพิ่นพิมพ์มาให้ อืมยังตัวเน้นบาดนี้ เน้นตัวไหนเนาะบาดนี้ เน้นเจ็ดเน้นเก้าเจ็ด สองแปด หัวมันหนึ่ง เอาเพิ่นเน้นให้สองคู่เลย เลขห้าคู่เน้นให้สองคู่ตัวนี้ ส่วนเลขสามตัวนี้ตัวเน้น ตัวเน้น อันนี้ตัวร่องนี่ เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอาบาดนี้ ของพ่อหวันเด้อ ศุกร์ที่ สิบสอง กันยา สองห้าหกแปด ลาวพ่อหวัน บนล่างวิ่ง เก้า กับ ศูนย์ เน้นที่ เก้า เก้าเจ็ด เก้าแปด สองแปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ตัวเน้น เก้าเจ็ด สองแปด เลขสามตัวนี่ตัวเน้นนะพี่น้องนี่ ศูนย์เก้าเจ็ด นี่เป็นตัวเน้น ศูนย์ เก้าแปด นี่เป็นตัวร่อง เอาแคปหน้าจอครับผมถ้ามากระจัดตะขัดกระพานเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอาขอบคุณขอบคุณพ่อหวันในหลาย เอาโชคมานกันสู้ผู้สู้คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม